สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ พบกับผมคุณชายจากช่อง KCRL Racing อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กับเกม PC Building Simulator นั่นเองนะครับผม เปลี่ยนจากบรรยากาศจากการเล่นเกมแอคชั่นแล้วก็เกม Racing ทั้งหลายนะครับ มาเล่นเกมประกอบคอมสักหน่อยจะดีกว่านะครับผม ซึ่งเหตุผลที่ผมต้องเล่นเกมนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นกิจกรรม relax ชนิดหนึ่งของผมนั่นเองนะครับผม ซึ่งกล่องเคสที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการประกอบคอมเซ็ต Blackpink นะครับผม โดยผมนั้นนะครับได้ทำการแบ่งโซน แบ่ง ชื่อเคส แล้วก็แบ่งใส่รูปภาพในแต่ละรูปนั้นๆ ที่เกี่ยวกับ Blackpink ทั้งหมด 14 เครื่องนะครับผม ซึ่ง 4 เครื่องด้านหน้านี้นะครับ จะเป็นในส่วนของเครื่องรายบุคคลนะครับผม ส่วนอีก 10 ตัวที่เหลือนะครับผม ก็จะ แบ่งตามโน้ตที่ผมได้ทำการจดเอาไว้นั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันก็สามารถหยุดดูได้นะครับ แล้วก็ groupset ด้วยนะฮะ ก็จะคัดสรรสเปคที่เคยเป็นอดีต top ของปีหรือในช่วงนั้นๆมาใส่นะครับผม อย่างเช่นนะครับผม ปี 2016 ก็มี Core i7 6700K Core i7 7700K 8700K หรือ Ryzen 7 1800X 2700X อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะมาใส่ใน เคสพวกนี้นั่นเองแบบสุ่มๆนะครับผม รวมไปถึงการ์ดจอด้วยเช่นกัน การ์ดจอที่ผมจะเลือกนั้นนะครับ ก็จะเป็นขนาด 8 กิกขึ้นไปหรือใส่ SLI ได้นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วการประกอบคอมจะสวยงามขนาดไหน เชิญรับชมได้เลยครับ ก็โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เติมลูป ต่อจากนั้นนะครับเราจะทำการเติมลูปสีเหลืองนะครับผม ให้เกียรติ วันเกิดของพี่ลิซ่าเขาด้วยนะครับ นะเขาเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับ จริงๆผมอยากจะใส่พัดลมด้วยแหละครับแต่ว่า อย่างน้อยเซตนี้มันก็สามารถระบายความร้อนออกไปได้นะฮะก็สามารถทำได้ดีอยู่แล้วนะครับผมเรื่องระบายความร้อนนะครับ ก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่พัดลมอะไรมากนะครับผมถ้าเกิดว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันต้องใส่นะครับผม เพราะว่าด้วยความที่เซตนี้เนี่ยก็จัดไม่ค่อยจะแบบสมบูรณ์มากสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าขาดในเรื่องของพัดลมด้วย มันก็เลยแบบความเป็นจริงแล้วมันก็ขาดเรื่องของการระบายความร้อนออกไป เนาะ แล้วลงไปถึงสีสันด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเคสต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบ นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นเคสแบบสวยๆแหละแต่ว่าใส่บอร์ด EATX นะครับบอร์ดอันนี้มันใส่ได้แค่ XL-ATX นะครับมันก็เลยจะเป็นแบบสภาพแบบนี้เลยนะครับ นั่นนะครับก็ใส่แฟลชได้เรียบร้อยแล้ว นั้นก็กดบูตเครื่องได้ ตั้งนี้มาด้วยนะครับเพื่อเป็นการดูว่าเราจะสามารถ ใส่อะไรลงไปได้บ้างนะครับ นี่ไงสวยไหมก็ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่แบบใส่สีเหลืองแล้วก็เปลี่ยนภาพเป็นพี่ลิซ่าดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่อุ้ย สำหรับรูปพี่จีซูนะครับเมื่อกี้นะก็ เร็วๆนี้นะครับผม Blackpink Wallpaper นี่ฮะผม ก็ได้ตั้งชื่อไว้แล้วนะครับเพื่อป้องกันการสับสนนะครับ คิดว่ารูปไหนสวยดีนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม จริงๆนะครับรูปนี้มัน เรียบ โอเคก็ดูใหญ่นะ เอารูป5แล้วกันรูป5น่าจะดูสวยกว่านี่นะแล้วก็จากนั้นก็ให้เกียรติด้วยการเปลี่ยนทั้งตัวเครื่องเป็นสีเหลืองนะครับแบบ ค่อยๆเฟดไปมาแบบนี้นะครับจากนั้นก็โอเคกดไป เป็นไงดูโอเคใช่ไหมล่ะครับ ถ้าดูโอเคในเรื่องของ รูปร่างทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการดูผล 3D Mark กันนะครับว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ ละครับคะแนนที่ได้นะครับผมเซต นี้นะครับผม กราฟิกนะครับผมก็เรียกได้ว่าโอเคซัดไป100เกือบ190คะแนนนะครับผมCPU ก็ได้35 FPS นะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม แต่ที่น่าแบบประหลาดใจมากก็คือคะแนนการ์ดจอเนี่ยแหละสุดยอดเลยนะครับ โอเคก็ ทำสไป Hall of Fame โอเค ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องนี้นะฮะ โอเคสนนราคาอยู่ที่ 14,480 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม ตีเงินไทยก็ไปตีเอาเองนะครับผมในวันตามวัน ที่ผมได้อัปโหลดคลิปนี้ลง YouTube นะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง KCRL Racing นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกมแบบนี้ดีๆต่อไปในอนาคตนะครับผมและต่อไปนะครับก็คือพี่เจนนี่นั่นเองนะครับผมก็จะมาในเซตนี้เหมือนกันแต่ว่าบอร์ด เรื่องของบอร์ดระบบต่างๆเนี่ยก็จะแบบคละๆกันนะครับผมอาจจะได้ใช้แรม256 กิกนะครับผมซึ่งมันเป็นตัวที่แบบ โหดมากๆนะครับผม ตัวโหดสุดก็น่าจะเป็นของพี่จีซูแล้วก็พี่เจนนี่นะครับผมส่วนของพี่ลิซ่าแล้วก็โรเซ่อาจจะเหลือแค่128ก่อนพอแค่นี้นะครับผมก่อนที่ผมจะอัพไปเป็น256 กิกะไบต์นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ